เออ แต่พูดถึงนี่ก็ สอง นักเตะใหม่ของแมนยูไนเต็ดก็เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่ อ่า หลายๆท่านก็คาดเดากันไว้เลยเนาะว่า ว่าเดี๋ยวก็น่าจะเปิดตัวกันใน ในช่วงช่วงนี้แหละนะครับ แต่ทีนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นค่อนข้างร้อนเลยนะครับ สำหรับคริสเตียโน โรนัลโดนะครับ ที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ย อ่า topic ของเรานะครับ คืออนาคตของโรนัลโดจะไปจบตรงไหนอะไรยังไงบ้าง ในคำถามนี้นี่เราต้องถามจี้ไปยัง อ่า อาร์เมียที่มาในชุดเยือนชุดใหม่กันก่อนเลยว่าในสายตาของอาร์มเนี่ยคิดว่าเรื่องราวของโรนัลโดเนี่ยมันจะไปจบลงตรงไหนกับมหากาพย์นี้
ตอนนี้ผมยัง ยังเชื่ออยู่นะครับว่าโรนัลโดมีโอกาสอยู่ต่อกับแมนยูสูงมากกว่าย้าย เพราะว่าคือมันมี
อืม
มันมีข่าวเหมือนกันนะ คนรายงานข่าวคือมานู ชื่อน้ามานู เป็นสายสเปน
มนุษย์ไซยิน
เอ่อ คนเนี้ยเขาเป็นนักข่าวที่มี connection กับจอร์จเมนเดสโดยตรง มันจะเหมือนกับดันแคนคัสเซิลน่ะ คือท่านผู้ชมปกติแล้วตามข่าวเนี่ย บางทีเราต้องดูนะว่ามัน มันมีโอกาสที่จะแบบเป็นการบีฟสื่อหรือว่านักข่าวคนนั้นเนี่ย เขาได้แหล่งข่าวมาเองจริง บางทีมันต้องแบบ มันต้องใช้
อืม
อ่า เรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็วิจารณญาณนิดนึงนะ
อ่า ครับ
ซึ่งอันนี้จากประสบการณ์ที่แบบผมทำข่าวออนไลน์มาเนี่ย สองปีเนี่ย ตั้งแต่ไอ้ตลาดซานโช สองพันยี่สิบ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการบีฟอะของทางฝั่งของจอร์จเมนเดส อย่างแรกสุดเลยนะครับ ตะกี้ก็บอกแล้วว่าโอกาสที่โดจะอยู่ต่อกับแมนยูเนี่ยมันมีเยอะกว่า เพราะว่าเราก็ต้องไปมองถึงปัจจัยทีมที่โดจะสามารถไปได้ ถ้าเกิดสมมติโดเขาย้ายออกจากแมนยูอย่างนี้นะ เขาจะไปอยู่ไหนได้ ตอนนี้โดมีสัญญากับแมนยูเหลืออีกหนึ่งปี เพราะฉะนั้นโดถ้าเกิดคุณจะย้ายต้องมีทีมมาจ่ายค่าตัวให้ด้วยนะ
ครับ อืม
สมมติว่าเชลซีจะเอาโดนะ สมมุตินะ เชลซีก็ต้องจ่ายเงินให้แมนยูจำนวนหนึ่ง อ่ะ สิบล้าน สิบสองล้าน อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้โรนัลโดอีก เพราะว่าโรนัลโดเนี่ย ตอนนี้เขาไม่ใช่นักเตะฟรีเอเย่นต์นะถูกป่ะ ทีนี้พอเรามา
ใช่
เรามาลองดูตัวเลือกแต่ละตัวเลือกนะ ผมไล่ในพรีเมียร์ลีกก่อนเลย ไม่มีข่าวกับโดเลย ยกเว้นเชลซี ซึ่งทูเคิลเขาก็ชัดเจนแล้วว่า คือเขาไม่ดักไม่อยากได้โด ด้วยเรื่องของเหมือนอารมณ์เขาไม่อยากได้ซุปตานะครับอ่ะก็ตัดเชลซีไป
อืมอืมอืม
ไปดูในเกาโชอ่ะ ผมเอามาสามชื่อแล้วกันนะ มิลานยูเว่
ครับ
อินเตอร์มิลาน ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้เลย อินเตอร์มีปัญหาเรื่องการเงินยังจะขายไอ้สกิเนียดุมฟี่อยู่เลยถูกไหม
อืม
มิลานเนี่ยเป็นไปได้ไหม ไม่มีข่าว มิลานมีบาร์อยู่แล้วจะเอาคนแก่ไปอีกคนทำไม ใช่ไหม แล้วมิลานก็ไม่ใช่ทีมเงินถุงเงินถังขนาดนั้น
ใช่
ยูเว่ล่ะ ยูเว่ยังเพิ่งปล่อยหาทางปล่อยดีบาร่า แล้วเขามีวลาโฮวิชอยู่แล้ว อันนี้ตัดทีมในอิตาลีไปได้เลย
ใช่
แล้วผมว่าโดกับยูเว่จบไปแล้ว ฝรั่งเศสมีปารีส ปารีสเนี่ยติด
อืม
Financial Fair Play นะครับ เอาไปไม่ได้ เพราะเขาติดเมสซี่ มีเนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้แม่งเพิ่งต่อสัญญาไปเท่าไหร่ครับ
อืม
ค่าเหนื่อยแม่งบางสื่อแม่งบอก
ล้านล้าน อา
วีละล้านอ่ะ เขาอำกันว่าแม่งเป็นประธานปารีสแต่ไอ้น้องเป้อะ
อาวีกละล้าน
ไม่ได้ตัดฝรั่งเศสไป มาสเปน สเปนมีสามทีมนะ อ่ะมีบาร์ซ่ามาดริด แอตเลติโกมาดริดที่อาจจะพอจ่ายได้ แต่ว่ามาดริดเนี่ย ฟลอเรนติโนเปเรส คือ คือเขา move on จากโดไปแล้ว เขา move on จากโดไปแล้ว บาร์ซ่าเนี่ยเขาไม่เอาโดแน่นอนนะครับ โอ้โห เลวาน โอบามายอง ยังจะหาทางปล่อยเมมฟิสเดปายอยู่เลย และด้วยความที่แบบเป็นคู่อริกันด้วยนะครับ เรื่องพวกนี้มันเรื่องค่อนข้าง sensitive นะ จริงๆก็มีอยู่นะ จำได้ไหมเรื่องของฟิโก้อะ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นนานมาแล้ว แต่ผมมองว่า ณ ตอนนี้นะโดกับบาร์ซ่าเป็นไปไม่ได้
ยาก อืม
นะครับ แล้วก็แอตเลติโกมาดริดเนี่ย ล่าสุดประธานสโมสรต้องรีบแจ้นมาแบบให้สัมภาษณ์กับโกเป้ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนเขียนข่าว แต่มันเป็นไปไม่ได้เลย แล้วประธานสโมสรแม่งแถลงไม่พอนะ แม่งทำหนังสือออกมาเพื่อบอกแฟนบอลอีกรอบหนึ่งด้วย มาก้าเนี่ยเป็นคนเอามาเลยเหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นใบแถลงข่าว
อืม
มันไม่ใช่ใบใบแถลงข่าว ใบแถลงการจาก
อา
บอร์ดบริหารเลยว่าเราเราจะไม่เซ็นโรนัลโด เพราะว่ากระแสแฟนบอลแอนตี้เนี่ยรุนแรงมาก เขาใช้แฮชแท็กว่า Contra Cr7 เลย
อืม
Contra ภาษาสเปนคือเป็นแนวแบบคัดค้านต่อต้านน่ะ
อืม
ทำเป็นรูปกากบาทเลยอ่ะ เพราะว่าโรนัลโดกับแฟนแอตเลติโกมาดริดเนี่ย ความสัมพันธ์คือเป็นไม้เบื่อไม้เมามาโดยตลอด ตั้งแต่ตอนโดอยู่ที่เรอัลมาดริดมาที่ยูเวนตุสอีกถูกไหมครับ มันก็แบบเขาไม่เอาอ่ะ เพราะฉะนั้นมีอะไรอีก อ่ะ มีเยอรมัน บาเยิร์นมิวนิก บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะ ตั้งแต่ประธาน ซี อี โอ นะฮะ อ่า ตำนานแม่งยันผู้จัดการทีมอะ คือมึงออกมา สามสี่ คนเลยอะ ถ้าเกิดพวกนอยองนอยเออร์มุลเลอร์แม่งมาพูดได้แม่งออกมาพูดแล้ว คือเขาไม่เอาโด มันขัดกับเรื่องของปรัชญาของเขา ถ้าเป็นไปได้เขาคงจะไปเลือกเซ็นกองหน้าดาวรุ่งมากกว่า ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าได้หรือยังนะ
ได้
เห็นอ่า
แล้ว ๆ
อ่า ใช่ไหม
ไอ้ ชื่ออะไร
ซานซานซานอะไรสักอย่าง
อ่า เห็นโดโมลงข่าวอยู่นะครับ
อ่า
เขาคงจะไปเลือกปั้นมากกว่า นั่นแหละ เห็นไหมครับว่าเนี่ยเมื่อเราพูดจากรายชื่อมาเนี่ย มีทีมไหนที่รองรับโดได้บ้างกับนักเตะอายุ สามสิบเจ็ด ย่าง สามสิบแปด ค่าเหนื่อยขนาดนี้ต่อให้ลดลงมาเหลือประมาณ สามแสน นี่แม่งก็แพงอยู่ดี แล้วก็ตอนนี้โดอ่ะต้องยอมรับตามตรงว่า
อืม
ตอนนี้โดไม่เหมือนเมื่อสิบปีที่แล้วนะ ทีมอ่ะก็ต้องแบบปรับเข้าหาโดนะ แล้วก็มันผ่านช่วงของ pre-season ไปแล้วนี่มันจะเปิดฤดูกาลใหม่อยู่แล้ว ถ้าเกิดโดเข้าไปตอนนี้ทีมมันก็ต้องแบบปรับระบบเข้าหาโดอีกอ่ะ ถูกไหมครับ แล้วกองหน้าแต่ละทีมเนี่ยตัวหลักเขาก็มีกันหมดอยู่แล้ว ขนาดแมนยูเนี่ยจะเอาโดรวมเข้าอยู่ทีมโดมยังต้องไปต่อต่อท้ายมาซิยาวเลย ยังไม่ต่อแถวเลย เพราะตอนนี้ระบบหน้าสามเนี่ยเหมือนกับเทนฮากเขาชอบมากกว่า เพราะว่าบอล position support play เนี่ยเขาชอบสไตล์เหมือน link up ขนาดแรดฟอร์ดเนี่ยถ้าคุณลองไปแกะเรื่องของรายละเอียดดีๆเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าแรดฟอร์ดแม่งไม่มีจังหวะมุดมูมูสู้ๆเลยนะ
อืม
สามสี่เกมหลังเนี่ยไม่มีจังหวะได้บอลเสร็จปุ๊บกูมุดอย่างเดียวเลย มันยังพยายามออกบอลง่ายขึ้นน่ะถูกไหมครับ ยังพยายามเคลื่อนที่เห็นไหมว่าเนี่ยมันเหมือนกับมันลงตัวในมุมมองเขานะเทนฮากแต่ไปดูหน้างานอีกทีนึงโดยังต้องแบบต้องใช้เวลาถ้าเกิดสมมุติจะจะแบบต้องอยู่แมนยูต่อซึ่งเขาก็ต้องเคารพสัญญาดังนั้นผมเลยค่อนข้างเชื่อว่าโรนัลโดเนี่ยโอกาสอยู่ต่อกับแมนยูมากกว่าย้ายออกทีนี้มันก็จะมีข่าวเหมือนกันอันนี้ข่าวนี่ก็ตลกมากเหมือนกับประมาณว่าเมนเดสอะที่กลับมาซึ่งไอ้คนรายงานข่าวคือไอ้น้ามานูนะผมว่ามันน่าจะได้บีฟมาจากจอร์จเมนเดสอีกทีนึง
อือๆ อืม
เหมือนกับไอ้อย่างเมื่อวานเนี้ยเอ่อมันมีข่าวจากสายสเปนว่าโดลงซ้อมความจริงคือไม่ใช่นะครับเพราะว่าดักเกอร์กับวิทเวลที่เป็น tier หนึ่งสายตรงแมนยูเนี่ยเขารายงานข่าวสวนเลยว่าเมื่อวานเนี้ยโดไม่ได้มาซ้อมแต่วันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีส่วนร่วมขนาดไหนนะแต่เมื่อวานเนี้ยที่มารายงานตัววันแรกอะไม่ได้ซ้อมแล้วผมถามว่ามาซ้อมไหมมันจะมาซ้อมได้ไงมันเอาจอร์จเมนเดสมาด้วย
อืม
นั่งดูไงมานั่งดูข้างสนาม
เออ เออแล้วแบบเขาเขาขับรถออกจากสนามประมาณช่วงอ่าสี่โมงอ่ะออกไปก่อนคนอื่นเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เขาจะลงซ้อม
อืม
เขามาคุยเรื่องของอนาคตนะครับมาคุยเรื่องของอนาคตไอ้กลับไปที่ตะกี้นะมานูของมาก้าเขารายงานข่าวบอกว่าจอร์จเมนเดสเสนอแมนยูว่าเอางี้สิตอนที่เซ็นสัญญากับโรนัลโดไว้อะมันเป็นสัญญาสองปีบวกหนึ่งนะตอนนี้มันเข้าสู่ปีที่สองอ่า
อืม ครับ
ถูกไหมก็เอาอย่างนี้สิงั้นคุณก็ปล่อยยืมโรนัลโดสิก็ใช้
ใช่
option ไอ้หนึ่งปีตรงเนี้ยอ่าแล้วก็ไอ้ปีที่สองเนี่ยเราขอโรนัลโดอ่ะย้ายไปอยู่ทีมอื่นได้ไหมแบบยืมตัวเออขอไปเล่นให้กับทีมที่ลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกได้ไหมแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดปีหน้าอะไรเงี้ยกลับมาอยู่สโมสรเดี๋ยวแมนยูก็คงติด
อืมๆ
top four ได้โควต้าละอ่ะแล้วก็กลับมา เพื่อ เพื่อมันเป็นการแบบเอาเปรียบสโมสรมากนะ
อืม
คุณลองนึกภาพนะ สมมุติอ่ะ ปีนี้ใช่ไหม สมมุติโดใช้ option ขยายสัญญาหนึ่งปี แล้วเลือก
อืม
ย้ายไปอยู่อ่ะสมมติย้ายไปอยู่เชลซีง่ายสมมติง่ายๆนะ ย้ายไปอยู่เชลซี แล้วนักเตะแมนยูที่สู้กันมาในซีซั่นนี้ทำไงอ่ะ ชิบหายเพื่อนเขาลงไปสู้กันในยูโรป้าลีกแต่แบบโดมึงนี่ไอ้เหี้ยยูโรป้าลีกกูไม่เล่นกูไปเล่นแชมเปี้ยนลีกคนอื่นเขาจะมองยังไงถูกไหมสโมสรแมนยูมันเลยมันจะดูแบบคือแค่นี้สโมสรแมนยูก็ดูเล็กกว่าโรนัลโดแล้วอะ
อืม อืม อืม
เพราะณตอนที่คุณลาซ้อมคุณบอกว่าคุณมีปัญหาเรื่องของครอบครัวสโมสรก็ไม่ออก take action อะไรเลยสโมสรเลือกจะให้โรนัลโดไปเคลียร์ปัญหาแต่ผมถามหน่อยว่าไอ้เรื่องครอบครัวเนี่ยเอาแบบถามกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะมันมีน้ำหนักอะไรมากมายขนาดนั้นหรอเพราะว่ายิ่งเวลามันผ่านไปนานเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงณตอนนี้โรนัลโดก็ยังไม่บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวไม่มีเขาไม่พูดถึงเลยนะ
อือๆ ๆ อืม
เขาเลือกที่จะแบบเฮ้ยกลับมาไม่ได้กลับมาซ้อมด้วยที่กลับมาพร้อมเอเย่นน่ะ
อืม
ผมว่าทุกคนคงมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วอ่ะถูกไหมครับเออเพราะฉะนั้นน่ะผมเลยรู้สึกว่าผลจากการประชุมการเจรจาเมื่อวานเนี่ยมันมันไปถึงทางตันน่ะมันไม่ค่อยราบรื่นแล้วก็โรนัลโดไม่ได้ลงซ้อมอ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอกาสที่จะได้ย้ายเนี่ยผมมองว่าน้อยกว่าที่จะได้อยู่ต่อแต่พออยู่ต่อผมเชื่อนะผมเชื่อด้วยความเป็นมืออาชีพของโรนัลโดนะเราต้องแยกกันผมเชื่อในความเป็นมืออาชีพของโดว่าเมื่อเขาได้กลับไปลงสนามอ่ะผมเชื่อว่าโรนัลโดแม่งจะใส่เต็มร้อยเหมือนเดิม
อืม อืม อืม
แม่งจะทุ่มเทมากแม่งเกลียดความพ่ายแพ้มากแต่ไอ้เรื่องการอยากย้ายทีมเนี่ยเราก็ต้องแยกเป็นประเด็นนะว่า
อา ๆ ๆ
มันตอนนี้มันมันคือมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม
มันมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆว่าเขาอยากย้ายทีมแล้วมันมีองค์ประกอบมันมีเหตุมันมีผลต้องหลายสิ่งหลายอย่างที่คือมันไม่ได้มาจากสื่อเดียวอะแม่งมาจากทุกสื่อเลยแล้วแม่งมาจากทุกประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรนัลโดหมดเลยว่าโอเคโดแม่งอยากย้ายทีมแล้วจอร์จเมนเดสถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากโดจะไปเล่ขายให้สโมสรอื่นไหมล่ะถูกไหมครับจะไปทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไหมผมพูดถูกไหมครับ
อืม จริง อืม
มันจะมีการต้องเข้าพูดคุยกันไหมมันจะเกิดการประชุมกันไหมถ้าแบบสมมติว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นข่าวย้ายทีมไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
อืม ใช่ ๆ ๆ
ยกแต่ยกเว้นยกเว้นเสียแต่คุณหาเหตุผลมาเพื่อโปรเทคหรือปกป้องแค่นั้นเองอ่ะมันก็ต้องแยกกันเป็นคนละเรื่องนะนี่ผมก็พูดแบบในฐานะของติ่งโรนัลโดนะถามว่าผมผิดหวังไหมผมก็ต้องผิดหวังอยู่แล้ว
อืม
นะครับเรื่องของความทุ่มเทเรื่องของความเป็นมืออาชีพในสนามนะเมื่อลงไปในสนามเนี่ยผมไม่เคยสงสัยในตัวโดเลยแต่ว่า ไอ้เรื่องเนี้ยมันก็มันก็ต้องแยกออกจากกันน่ะ แล้วผมเชื่อสุดหัวใจเลยว่าโดอยากย้าย อยากไปเล่นแชมเปี้ยนลีก
อืม
โดยังมีความกระหายอยากได้เมเจอร์อ่ะอีกสักถ้วยหนึ่งแต่เมื่อไปดูจากสภาพแมนยู นะเมื่อปีที่แล้วนะ ผลงานปีที่แล้ว จากการเสริมทัพได้นักเตะมาสามคนมาลาเซียเอริกเซนใครอะลิซานโดเงี้ยเป็นผมสมมติผมเป็นโดนะ ผมก็จะแบบเฮียมันจะไปสู้กับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลไหวไหมวะ เวลากูก็เหลือน้อยแล้วอะไรเงี้ยงั้นกูก็สู้ย้ายดีกว่า มันก็จะมีคนถามว่าทำไมถึงเพิ่งมาบอกทำไมถึงเพิ่งมาบอก โดน่าจะรู้ตั้งแต่เมษาพฤษภาถูกไหมครับว่าแมนยูอะไม่ได้ไปเตะแชมเปี้ยนลีก
อาใช่ๆ ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก อืม
ผมว่าโดมันก็คงแบบ รอดูการเสริมทัพ ผมว่ารอดูการเสริมทัพ คือโอเค คือเขาไม่มีปัญหาถ้าจากทิศทางข่าวนะ เขาไม่มีปัญหากับการลงเล่นให้กับเอริกเทนฮากแต่พอแบบมันผ่านมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแมนยูแม่งไม่ขยับเสริมทัพอ่ะ ประกอบกับเฮียเช่นงั้นย้ายดีกว่าว่ะ เพราะว่าเขาก็เคยพูดแล้วว่าเขาจะไม่ลงเล่นให้กับสโมสรที่เล่นเพื่ออันดับห้าอันดับหก อันนี้เขาพูดผ่านทางสกายสปอร์ตนะครับ ไปเช็คจากสัมภาษณ์ได้ใน YouTube เยอะแยะ เขาเป็นคนพูดเองเพราะฉะนั้นมันเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยมันมีน้ำหนักว่าเรื่องราวมาถึงมาเป็นณตอนนี้
อืม
แต่ผมก็ยังเชื่อว่าโอกาสอยู่ต่อน่าจะสูงมากกว่า ยกเว้นแต่แบบมีทีมที่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยอาจจะมีการติดต่อกับโต้ลับๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเอออาจจะแบบเป็นทีมทีมไหนสักทีมหนึ่งซึ่งข่าวมันยังไม่ออกก็ต้องรอตามตามต่อในอนาคตประมาณนี้นะครับ
อืม
เรื่องของโรนัลโด